สเปนครองบอลมากเกินไปหรือโมร็อกโกรับดีกันแน่คลิปนี้มีคำตอบครับ
สนับสนุนโดย มีนัทซุปเปอร์ฟู้ด ผู้ผลิตและจำหน่ายกุนเชียงโค้ชธง
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับแอนฟิลฮัสดินซุโกกีไปกับช่วงเกาะติดฟุตบอลโลกไปกับโค้ชแอนฟิลนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ สองพันยี่สิบสอง นะครับก็นี่วันนี้ รอบนี้ผมมีอุปกรณ์ใหม่แล้วนะครับนี่ พร้อมกับข่าวใหม่ๆนะครับหรือว่าทีมหน้าใหม่ที่เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกที่กาตาร์ในครั้งนี้นะครับก็ผลการแข่งขันนะครับต้องบอกก่อนเลยว่านัดนี้นะครับผมจะวิเคราะห์หลังเกมระหว่างทีมชาติโมร็อกโกและทีมชาติสเปนนะครับซึ่งผลการแข่งขันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกนัดหนึ่งที่พลิกล็อกเลยนะครับก็คือทีมชาติโมร็อกโกนะครับสามารถเอาชนะการดวลจุดโทษไปได้นะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับก็โมร็อกโกก็ได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติของโมร็อกโกเลยนะครับแต่ทำไมโมร็อกโกมีกลยุทธ์วิธีหรือแทคติกยังไงถึงสามารถเอาชนะสเปนเจ้าแห่งการครอบครองบอลติกิตาก้าหรือว่าเจ้าแห่งการครองบอลได้เขามีกลยุทธ์วิธีอะไรกันแน่เดี๋ยวเราไปดูเนื้อในกันเลยครับโดยในส่วนสีฟ้านะครับคือทีมชาติสเปนนะครับแล้วก็สีแดงเขียวก็คือสีโมร็อกโกนะครับอันนี้ผมทำให้เหมือนสีจริงในเสื้อการแข่งขันนะครับเผื่อเพื่อนๆทุกคนอาจจะสับสนนะครับโดยทีมชาติสเปนนะครับก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับรับก็ สี่ สาม สาม รุกก็ สี่ สาม สาม แต่ในส่วนของทีมชาติโมร็อกโกนะครับก็มาในระบบ สี่ สาม สาม แต่เวลารับจริงอ่ะก็จะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือบางครั้งก็จะเป็น สี่ ห้า หนึ่ง เลยนั่นเองโดยตลอดทั้งเกมนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นทีมชาติสเปนนะครับที่จะอยู่ในช่วงของการครอบครองบอลและการโจมตีซะมากกว่าโดยในส่วนของทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยเขาจะรับในแดนกลางและแดนล่างนะครับส่วนใหญ่ก็จะกลางเกือบล่างเลยนะครับโดยมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง โดยการโจมตีของทีมชาติสเปนนะครับก็ยังใช้กลยุทธ์แบบวิธีเดิมนะครับในแบบเดิมๆของเขาก็คือในแบบของฟุตบอลติกิตาก้าครอบครองบอลมีโอกาสเข้าทำได้ค่อยเข้าทำถ้าเข้าทำในพื้นที่ลายลึกไม่ได้ก็จะเข้าทำในพื้นที่ด้านข้างนะครับแล้วก็โจมตีจากด้านข้างนั่นเอง แต่ในจุดพิเศษของทีมชาติโมร็อกโกนะครับก็จะมาระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ก็จริงแต่ว่า ในขณะที่บอลนะครับเดินทางหรือว่าบอลออกจากเท้าเซนเตอร์แบ็กของทีมชาติสเปนเนี่ย เขาจะใช้มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเบอร์แปดหรือเบอร์สิบเนี่ยเดิมเติมขึ้นมานะครับเหมือนเป็น หน้าตัวที่สองนะครับเหมือนเป็นระบบ สี่ สี่ สองนั่นแหละแต่ว่าก็คือ สี่ ห้า หนึ่งนั่นแหละนะครับและในขณะเดียวกันพอเอามิดฟิลด์ตัวรุกเติมขึ้นไปเพื่อที่จะกดดันผู้เล่นฝ่ายรุกของทีมชาติสเปนนะครับเขาก็จะใช้ปีกฝั่งนั้นนะครับหุบเข้ามาเป็นผู้เล่น ปีกนะครับทดแทนนะครับก็คือเหมือนเป็นการ shape compact โดยอัตโนมัตินะครับก็จะคล้ายๆ สี่ สี่ สอง แบบนี้แหละนะครับต้องยอมรับว่า ผู้เล่นนะครับในแดนล่างนะครับของทีมชาติโมร็อกโกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็บวกกับการ compact ที่แน่นนะครับจึงทำให้พื้นที่เนี่ยในลายแดนที่สองเข้าสู่แดนที่สามเนี่ยของทีมชาติสเปนทำได้ยากนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยผู้เล่นของทีมชาติสเปนเนี่ยในพื้นที่ลายลึกกับ half space จะมีประมาณ สาม สี่ถึงห้า คนแต่ในขณะเดียวกันทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยมีมากถึง แปดถึงเก้า คนเลยนะครับประมาณ แปดถึงเก้า คนนะครับจึงทำให้การต่อบอลในพื้นที่ลายลึกของทีมชาติสเปนทำออกมาได้ยากมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูต่อว่าแล้วถ้าโจมตีจากทางด้านข้างเขาจะทำยังไงนะครับก็ทีมชาติสเปนนะครับเขาก็ใช้กลยุทธ์วิธีเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกเขาก็จะใช้มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแบ็คแล้วก็ปีกฝั่งนั้นในการร่วมเล่นนะครับสามตัวนะครับทำมุมระยะสามเหลี่ยมในการ support หรือการร่วมเล่น combination play หรือมีการ rotation นะครับเตอสลับเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อให้ ความคาดเดาในการป้องกันของทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยทำออกมาได้ยากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลมากสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าปริมาณผู้เล่นของทีมชาติโมร็อกโกในพื้นที่ด้านข้างมันเยอะอยู่แล้วนะครับทั้งพื้นที่ด้านข้างตรงกลางนะครับมันเยอะอยู่แล้วก็อย่างน้อยพื้นที่ half space ด้านข้างเนี่ยอย่างน้อยมีทั้งหมดสี่คนซึ่งมันเพียงพออยู่แล้วต่อการออกไปทำการป้องกันนะครับแล้วก็ทดแทนตำแหน่ง cover กันนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของทีมชาติสเปนเขาก็ใช้หน้าเป้า false nine เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเห็นไหมฮะ จากทางฝั่งขวานะครับขยับเข้าไปในพื้นที่ลายลึกนะครับก็เหมือนเดิมครับอีกฝั่งหนึ่งปีกทางแบ็คหุบอีกฝั่งหนึ่งแบ็คทางปีกหุบนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยปีกที่ทางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจากทางฝั่งขวานะครับแล้วก็จะใช้จอร์ดี้อัลบาเนี่ยแบ็คซ้ายนะครับเติมขึ้นไปจากพื้นที่ด้านข้างเพื่อที่โจมตีจากทางด้านข้างนะครับและบางครั้งนะครับก็จะใช้เปดรีนะครับหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรุกหมายเลขแปดเนี่ยคอยขยับลงมา support นะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวที่สองคู่กับเซอร์จิโอบุสเกตในการพาบอลจากแดนที่สองเข้าสู่แดนที่สามนะครับจากลายเซนเตอร์แบ็กไปสู่ลายแดนกลางแล้วก็ไปสู่ลายแดนหน้านั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่พิเศษนะครับแต่ว่าจุดที่ทำให้ทีมชาติสเปนน่ากลัวเนี่ยคือความสามารถหรือแท็กติกหรือเทคนิคของผู้เล่นนะครับที่บวกกับกลยุทธ์แท็กติกติกิตาก้านะครับในการครอบครองบอลจำนวนมากนะจึงทำให้ โอกาสในการเข้าทำของทีมชาติสเปนเนี่ยมีมากกว่านะครับโดยทีมชาติสเปนก็มีกลยุทธ์แท็กติกวิธีในการแก้ของทีมชาติโมร็อกโกนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นเห็นไหมฮะ ก็เขาจะใช้มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับหรือเปดรีนะครับหรือว่าฝั่งกาบิเนี่ยมิดฟิลด์ตัวรุกสองข้างเนี่ยยืนในพื้นที่ half space เพื่ออะไรฮะ เพื่อที่จะ พอเขารู้ว่าทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยเขาใช้วิธีการเอามิดฟิลด์ตัวรุกของเขาเนี่ยในการเล่นเกมรับเนี่ยดันขึ้นมาเป็นหน้าตัวที่สองและหุบปีกเข้ามา เขาก็จะใช้ มิดฟิลด์ตัวรุกของทีมชาติสเปนนะครับยืนในพื้นที่ half space เห็นไหมฮะในจังหวะที่หุบเนี่ยเขาก็จะแทงในพื้นที่ half space ในทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับแล้วก็จะทำการจ่ายบอลนะครับออกไปทางด้านข้างและโจมตีแต่อย่างที่ผมบอกครับทีมชาติโมร็อกโกเข้ามาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง เขามาเพื่อเล่นเกมรับโดยเฉพาะโดยแท้เลยและบวกกับเขามีวินัยในการเล่นเกมรับมาก เขาก็จะมีเห็นไหมฮะต่อให้เขาจะมีผู้เล่นที่หุบเข้ามาเนี่ยและมีพื้นที่จ่ายบอลก็จริงแต่เขาก็จะใช้ผู้เล่นสองคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ฟูลแบ็กนะครับจากทางฝั่งขวาหรือฝั่งนั้นๆเนี่ยเข้าหาบอลด้วยความเร็วเพราะว่าเขารู้ว่า นักบอลของทีมชาติสเปนกำลัง support โดยหันหลังให้เขาอยู่เขาเลยเข้าหาบอลเร็วจึงทำให้ทีมชาติสเปนนะครับเขาไม่สามารถพาบอลหรือว่า turn บอลไปในพื้นที่แดนสุดท้ายได้นะครับก็ทำได้เพียงแค่ส่งคืนหลังหรือว่าถ่ายออกข้างซึ่งถ่ายออกข้างก็ บางทีก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากนะครับเพราะเขาได้รับแรงกดดันจากการเล่นเกมรับของทีมชาติโมร็อกโกนะครับก็ โดยกลวิธีในพื้นที่แดนสุดท้ายของทีมชาติสเปนในครั้งนี้เนี่ยหรือในแมตช์นี้เนี่ยอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเหมือนแมตช์ก่อนๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีช่วงหนึ่งที่ทีมชาติสเปนนะครับเขาแก้ปัญหาด้วยการโยนบอลใช้บอลโยนยาวตักข้ามหลังลายนะครับและโดยใช้ มิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวแล้วก็หน้าเป้านะครับในการ สร้าง timing ในการโจมตีนะครับแต่ก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นบอกครับเพราะว่าทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยเขารับในแดนล่างนะครับจึงทำให้มีพื้นที่ระหว่างเซนเตอร์แบ็กกับประตูเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับจึงทำให้การตักข้ามหลังลายเนี่ยผู้รักษาประตูของทีมชาติโมร็อกโกก็สามารถอ่านตัดเก็บบอลได้ตลอดหรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยเซนเตอร์แบ็กเนี่ยหรือว่าแผงหลัง back four ของทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยเขาก็จะสามารถเก็บบอลลูกกลางอากาศได้เหมือนเดิมนั่นเอง นะครับก็มาในส่วนของเกมรุกของทีมชาติโมร็อกโกบ้างนะครับความจริงมันก็มีบ้างนะครับแต่ว่ามันจะมี pattern ประมาณนี้นะครับก็ในช่วงต้นเกมนะครับหรือว่าในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยเขาบิ้วจากผู้รักษาประตูนะครับเขาบิ้วสู้เลยนะครับซึ่งเขาไม่กลัวเลยนะครับเขาบิ้วจากผู้รักษาประตูใช้บอลเล่นบอลสั้นนะครับไม่โยนบอลยาวเลยอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับแต่ก็ ไม่ไม่ไม่เสียประตูนะครับเพราะว่า อาจจะทำให้ เขาเรียกว่าการโจมตีในพื้นที่สุดท้ายของทีมชาติสเปนในครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเฉียบคมสักเท่าไหร่ แต่ว่าตลอดทั้งเกมก็ทีมชาติโมร็อกโกเขาเลือกที่จะบิวอัพนะครับใช้บิวอัพสู้กับทีมชาติสเปนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับแต่เขาก็ทำได้ดีนะแต่ว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ก็ข้อผิดพลาดนั้นก็ไม่ได้ทำให้เป็นเหตุผลในการเสียประตูนะครับ อ่าพอสุดท้ายนะครับอันนี้คือ pattern ในการโจมตีของเขานะครับอันนี้คือในขณะการครอบครองบอลด้วยหรือว่าขณะที่เขาทำการเล่นเกมรับแดนล่างนะครับเขาก็จะ counter attack โดยเน้นโจมตีจากทางด้านข้างโดยใช้ปีกสองข้างที่มีความเร็วนะครับอย่างฮาคิมชีเยชนะครับหรือว่าอาจจะใช้เป็นฟูลแบ็กจากทางฝั่งขวานะครับหรือใช้ปีกซ้ายนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นขึ้นจากทางฝั่งขวาเนื่องจากเขามีเอ่อผู้เล่นที่มีมากความสามารถประสบการณ์แล้วก็มีความเร็วสูงก็คือฮาคิมซีเยชแล้วก็ฮาคิมีนะครับ ก็ pattern ประมาณนี้ครับพอเขาได้บอลปุ๊บเขาก็จะเน้นโจมตีทางด้านข้างเลยนะครับและอาศัยใช้ปีกทั้งสองข้างเนี่ยที่มีความเร็วนะครับแล้วก็มีความสามารถในการเลี้ยงหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมีความ speed มีความคล่องตัวเนี่ยในการเอาชนะคู่ต่อสู้ของทีมชาติสเปนเพื่อที่จะโจมตีนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับเพราะว่าการโจมตีของเขาเนี่ยอาจจะใช้ได้ไม่ค่อยดีมากนะครับความจริงก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าจบไม่คมเองนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกมรับวันนี้เนี่ยของทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยเขามาในระบบ สี่ห้าหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นในต่างประเทศเขาเรียกเขาเรียกว่า Park the Bus นะครับหรือถ้าใช้คำว่าคือใช้รถบัสเนี่ยจอดเลยนะครับคือรับแดนล่างแบบแน่นๆเลยนะครับแต่ในการรับแดนล่างของเขานะครับเขารับแบบมีวิธีการนะครับไม่ได้รับเฉยๆเขารับแบบด้วยความ aggressive การเข้าหาบอลเร็วและก็ต้องสำคัญนะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับในนัดนี้ผู้เล่นในแต่ละคนของทีมชาติโมร็อกโกมีความฟิตมากนะครับมีความฟิตมีความแข็งแรงในการเล่นป้องกันแล้วก็โต้กลับ counter attack นะครับหรือในบางครั้งถ้าเขาเสียบอลในแดนบนเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยเขาเสียบอลเนี่ยเขามีการ counter pressing นะครับหรือ transition ด้วยนะครับซึ่งต้องยอมรับว่านัดนี้เนี่ยถึงแม้ว่ารูปเกมหรือว่าสถิติในการครอบครองบอลของทีมชาติสเปนเนี่ยอาจจะเยอะกว่าแต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ครอบครองบอลเยอะกว่าในฟุตบอลยุคนี้เนี่ยจะเป็นผู้ชนะนะครับซึ่งทีมชาติโมร็อกโกก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าบางทีเนี่ยการที่ครอบครองบอลน้อยกว่าเนี่ยก็อาจจะทำให้เขามีโอกาสนะครับหรือว่าบวกกับโชคชะตาด้วยนะครับในการดวลจุดโทษนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเขานั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มีนัทซุปเปอร์ฟู้ดผู้ผลิตและจำหน่ายกุนเชียงโค้ดทง